เธอรวรีย์เผยสถานะล่าสุดสามีออยธนาโพสต์เดียวรู้เรื่องเลิกไม่เลิก เรียกได้ว่าระหองระแหงมานานสำหรับความสัมพันธ์ของออยธนาเธอรวรีย์ส่อแววมีปัญหารักร้าว หลังจากที่ไม่เห็นทั้งคู่ถ่ายภาพร่วมเฟรมกันเป็นระยะเวลานาน รวมถึงยังมีการโพสต์ข้อความเศร้า ซึ่งภายหลังทางด้านออยธนายอมรับมีปัญหาและถอยออกมาคนละก้าว จนในที่สุดทางด้านเธอรวรีย์อดีตภรรยาออยธนา ก็ได้ตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของคนเป็นแม่ต้องเลี้ยงลูกคนเดียวที่ต้องกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว หลังปัญหาชีวิตคู่ไม่ราบรื่นแม้พยายามเปลี่ยนแปลงมานาน ล่าสุดทางด้านเธอรวรีย์ประกาศชัดสถานะโสดหลังคลุมเครือมาอยู่นานโดยทางด้านเธอรวรีย์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพคู่กับลูกสาว น้องรีน่าพร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า PM 2.5 ที่ว่าโหดยังไม่เท่าความโสดในเดือนกุมภาแฮชแท็กวาเลนไทน์แล้วไงหมวยรีน่า